Last player standing.
Enemy removed.
บีตวงเฮเว่นเอตวงกลางตวง
30 seconds left.
Rest.
One enemy remaining. 10 seconds left.
ที่ล่าสุดอยู่บี
Wall raised.
Be right on money.
Spike planted.
เฮ้ยของจริงวะ
Yeah.
Revealing area. Shot down.
Yeah. I'll smoke it, I'll smoke.
Shot down. I have the
30 seconds left.
ยีระเบิด
น่ะมันอยู่สองตัวไอ้เหี้ยมันอยู่ site B ตัวอยู่ A ตัวไม่ทันแล้ว save ก็ได้มั้ง
Last player standing. 10 seconds. One enemy remaining.
Op op ข้างหลัง op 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 op.
Revealing area.
วางห้องน้ำนะ
Get shower.
เฮ้ย
วิ่งเข้าเป้าเลยเฮีย
เออเดินลูดมาเข้าเป้าเลย นี่มันอยู่นี่
ไม้ไม้ L L L ไปกลางวัด
เออ
หมาแยกหัวไอ้สัส
Last player standing.
โอเมนเออ
One enemy remaining.
ระวังเอลโบมัดสวย
เหี้ยโอเมนเขายิงว่าวไปแล้วหลายลูกไอ้สัตว์
One enemy remaining.
ครบครบไปแก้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 ไปแก้เดี๋ยวโคเอา
You can see.
Spike planted.
Gone. Taken out. Revealing area. Take flight.
Hookah.
กาตัวหนึ่งมอส
One enemy remaining.
Nice. Dead. This is.
Last player standing.
Oh, 135.
ขวาไอ้รัน ขวาอยู่ไฮอยู่เมนอยู่เมน
Oh, never mind. He Can heal.
One enemy remaining.
Sure. Oh. Oh.
สปอตแม่งไปดิ
Revealing area.
30 seconds left.
There they are.
Up, up.
อย่าไอสัตว์
Shot down.
ลงมาแล้ว
Five.
ไม่ลงเว้ย
Never mind.
กระโดดเป็นลิงเลยอะเจ็ดอะ
ไอ้เหี้ยกูนึกว่ามันจะโดดปามีดกูไอ้สัตว์
บีเต็มเลยบีเต็มเลย
มอสไอ้ทุยโอเมนโดนหัวไม่ตายไอ้สัตว์โดนนัดเดียว
เฮ้ยมึงใช้อะไรวะเดาไม่เหรอ
กูใช้สเปกเตอร์
How?
เข้าบีละ
Imposter kill.
อีกตัวเจนในไซส์นัด บีเฮ้ยชนะเนี่ยชอบ <laughs> เก็บหัวด้วยสัตว์
Attackers win.
ไอ้เหี้ย
ช็อต
กลัวยิงมัน
นัดอยู่ช็อตอยู่ช็อต
ก็บอกอยู่ว่าช็อตกูจะยิง
ใช่เหรอ <laughs> นึกว่าจะเดินอ้อมมาไอ้เหี้ย เฮ้ย
โดดข้ามกล่องเลย
สัตว์
ดีได้ slow ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยนี่รู้มากอะเนี่ยไอ้เหี้ยกระโดดข้ามกล่องไอ้เวน
ใครๆก็โดดป่ะวะพี่
ได้เหรอ
มันมีกล่องบูทอยู่ข้างหลังอะ
ไอ้สัตว์
What the fuck
โอ้โห กูยิงไม่โดนมันไปได้ไง <laughs> ไอ้เหี้ยหลุดก็โหลไอ้สัตว์เดินหาปืนไอ้เหี้ย
Hostile removed.
One enemy remaining.
เอ้ยวายวายวายตัวเดียววายตัวเดียว วายวายวาย
ออฟ ออฟออฟออฟ เฮ้ย
มีปืนมีปืนครับ บอส
ไปช่วยไปช่วยไปช่วยหลุดเลย
หลุดปล่อยให้เข้ามาได้ปล่อยให้เข้ามาได้
One enemy remaining.
สติงเกอร์แม่งเอาเรื่องไว้สัตว์
เฮ้ยพี่รันสไลด์ใหม่เว้ยสไลด์ใหม่
เฮ้ยเฮ้ยจิ้วจิ้วจิ้ววะ
จิ้ว
หงายท้องหงายไส้
จิ้ว
จิ้ว แม่งปืนวิ่งจริงไอ้สัตว์
Switching sides.
พี่รัน
แล้วปิดประตูกูเข้าไงอะ
Enemy down.
ซ้ายหนึ่งพี่รัน น่าโดนล้อม
One enemy remaining.
No hard feelings.
นั่นแหละซีทีครับ เขาก็ยังโดดมาไอ้นี่นะ โคตรละเมียด
<laughs>
ตุบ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  ในไซด์นั่นแหละ
One enemy remaining.
สวย ไอเลน่าอยู่บีครับ
<laughs>
ผม
สัตว์
อยู่ข้างนอกกันนะพี่รัน
รัวจัดไอ้เหี้ย
มึงช่วยกูด้วย กูติดอยู่ในลิฟต์
เฮ้ย
No one to interrogate.
ช่วยกูด้วย กูติดอยู่ในลิฟต์ โอ้โห ไอ้เชี่ย
I know exactly where.
อยู่ในเอสัตว์
อ้าว
Attackers win.
เหี้ยโอเมนเขาว้าไปยิงเลยอะ
Last player One enemy remaining.
โอ้ ระวังช็อตนะ
ข้างบน
Get out of my way! Alarm bot out.
3วิมี smoke
One enemy remaining.
เพื่อนกูตายได้ไงวะ
Bomb grenade out. Reloading. Bomb grenade out.
เราไป mid เราไป mid
เฮ้ย อ๋อไอสัตว์ กูนึกว่าฝั่งนู้นไม่ใช่เหี้ย เข้าบีเลย โคตรปัญญาอ่อนเลย เหี้ย
Go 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 go.
30 seconds left.
Market ตัวของต้อมกลางอ่ะ
เปิดมาตัว อ้ายเป็นข่วยยิงไม่โดนมาพี่รัน ไอ้เหี้ยห่างไปเยอะมั้งเนี่ย
One enemy remaining.
อยู่นะซีดี
เฮียมองไม่เห็น
คือยิงสู้เขาไม่ได้เลยอ่ะ มันเนี่ย เป็นยังไงแดก บอก
Last player standing.
อีกตัวหนึ่งโอ้โหจะบอกว่าซากมันดูดแล้วต้อมขวาเลยหน้า
อะไรเนี่ย
One enemy remaining.
คุยเนี่ย ไอ้เหี้ยมาคมตรงนี้อีกนะ
One enemy remaining.
ใน site อันนี้ใน site เลย
Spike planted.
นั่นแน่จะลงแต่ว่ามีไฟ <laughs> ใช่ป่ะ <laughs>
สวยแล้วสวยแล้วงี้ เอาหน่อยเพื่อนเพื่อนไปแทนก่อน ไอ้นั่นซากไอ้นี่ซากไอ้นั่นยิงโดนหลังเลย
One enemy remaining.
เกือบตายยันแม่
ได้ยิงแล้วนี่ไง
เนี่ยเกือบตายดูดิยิงเมื่อกี้เลือดหลัง
เหลือสาม
มันยังกูยังไม่เห็นมันเลยนะเว้ย
มาหน่อย
One enemy remaining.
อะไรวะกูยังไม่เห็นตัวมันเลยอะ เก็บสไนด์หน่อยอยู่ข้างบนอะ ปัดปะ ที่ไม่ยังไม่เห็นตัวมันเลยนะพี่รันยิงในควันนั้นอะไปมาอีกตัว เข้ามาแล้วพี่รัน
เออ
วางละ
กูบาย
One enemy remaining.
นี่ตัวปลอม
เอาลูกซองอัดอยู่เลยอ่ะ
แล้วอันติไป ด้วย
Match point. Now, Spike planted.
อ๋อ
One enemy remaining.
สวย
เล่นให้มุก
Defenders win.
กี่ละ เมื่อกี้ยิงตั้มไม่ตายแล้วยื้อตั้งนานไม่มีใครช่วยตั้มยิงไว้พี่รันไร้คนเหลียวแลแล้วแบบ ตั้มโดนบอทยิงเดินไม่ได้ อย่างนึบๆเลย
One enemy remaining. Player standing.
อยู่บนเฮเว่นมอสยิงมา74ซากจัด ซากจัดมอส ต่อ
30 seconds left.
มอสเกียร์ทนายเล่นเนี่ยมอสเกียร์กู
Last player standing.
เออมันกระเด้งลงมาหากูไอ้ยึดเป็ด
มาเรียนแม่ ใช่อะ
เออ
ห้องข้างล่างติด
One enemy remaining.
ไอ้จัดมาเข้ามา
หลังเสาเมื่อกี้ back site A clear A clear โซวะ
Revealing area.
บ้านกูไอ้เหี้ย
ครับท่านผู้ชม จานถอยแล้วจานติเอออยู่แล้วมันอยู่แล้วสวย เข้าแล้วบอกว่าจะให้กลางแตกไอ้เหี้ย
30 seconds left.
Alarm bot out. Turret destroyed.
เข้าไปแล้วไปรันตัวนึง
Grenade out.
B B B
Revealing area.
10 seconds left. Last player standing.
เหี้ยปัญญาอ่อนเอ้ยเหี้ยก็ยิงไม่โดน
I had to focus for a second.
เหี้ย
One enemy remaining.
40
Trust me, they'll
ไปละยาว
Variable removed.
มัน drop หรือว่าอะไรมอส
นั่นไงอยู่งั้นไง
Initiated.
กระชับพื้นที่แล้วกูอะ
One enemy remaining.
อยู่เกิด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 เจ็บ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 
ไม่น่าแยงตีนเข้าไปเลย
He just walked by me.
สมองไม่น่าแยงตีนเข้าไปเลยพี่หลัน
จะขึ้น heaven
หน้ามึงออกไม่ได้แล้วมอสต้องกำแพงไฟปิดแล้ว
One down.
แค่เอแค่เอ มอสเอเข้า เอเข้าพี่หลัน
One enemy remaining.
คุยอะไรอ่ะคุยอะไรอ่ะไอ้สัตว์มาดิ
เอาดิ
ยึดมามาดิมาดิ
เอาดิชนะเฉยเลย
มาดิเหี้ยมาดิสัตว์
Match.
อย่าเล่นกูแย่
Spike planted.
โอเมนอ้อมอยู่ สวย แต่เพื่อนโดนประเด็นอ่ะข้างบน
One enemy remaining.
ตัวเดียวต้อม
ชนะเฉยไอ้คุยอะ
คุยอ่ะคุยอ่ะคุยอ่ะ
จัด ไอ้คุยอะ
แม่ถล่มตึกดิ
เกมเดียวเท่าไหร่
Defenders win.
เหี้ย
เกมชั่วโมงกว่าชั่วโมงเศษเจ็ดแม่